สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับน้องมื้อนี้พบกับอ้ายต๊ะ Channel อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้อ้ายต๊ะพามากินเมนูแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับมื้อนี้เป็น โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดเผาะนะครับแกงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังใหม่ๆสดๆมันก็จะ อ่าเป็นดำๆแบบนี้เนาะครับเนาะเห็ดเผาะหนังอ้ายต๊ะมาพร้อมกับ แจ่วพริกดิบ แจ่วพริกดิบ ปลา ใส่กับ เบิ่ง อุ้ย คักหลายไอ้ ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยมามามาแซ่บๆนำกันครับบ่ต้องเว้าหลายย้ายห้างละมื้อนี้ หิว นะครับ อืมสิคักหลายเด้นี่เด้ อืม อืม ให้ตามมาพร้อมกับข้าวเหนียวครับ เบิ่ง อืม อืม ดอกกระเจียวอ่อนๆนะครับเนาะ คุยกับไอ้ แจ่วพริกดิบ แจ่วปลาร้าพริกดิบ อืม เบิ่งพี่น้องเอ้ยดอกเห็ด อืม อ่อนๆงาม ตาแกงใส่ อ่าใบมะระหย่อนมะระเนาะครับ เบิ่งพี่น้อง หอมครับดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวลวก หอมหอม อืม สุดยอดหลาย อืมแมลง เบิ่ง เบิ่งดอกงามๆ คุยเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง แต่ละห้าดอกหกดอกนะครับ เบิ่ง พี่น้องเอ้ยแจ่วเน้นๆ มันนัวได้ใจอีหลีแจ่วปลาร้าเบิ่ง อืม มื้อนี้ตาแกงแบบ ออกขมๆนะครับใส่ ใบมะละหยอดมะละ ผักอีตู หอมๆ อืม เนี่ยตาจะกินเบิดบ่ล่ะคือหลายแท้ละบาดเนี่ย อืมคักหลายพี่น้องเอ้ย โดนๆนะครับนี่ต้นฤดูกาล โอ้ใส่ ตะละเจ็ดแปดดอกเลยครับพี่น้องอ่อนๆงามๆ อืม แซ่บนัว น้ำปลาร้าเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็ดนี่ก็หอม โอ้คักหลาย อืม อืม คักคักคัก มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันกับไอ้ตาเด้อครับเด้อ เบิ่งผัก ผักเน้นๆ ผักออกแบบยังบ่ทันได้ปรุงเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ยคันสันในตาสิแกงแบบส้มใส่ผักออกแบบเนี่ยโอ้ยมันสุดยอดหลาย คือแต่พ่อแต่แม่เฮาเฮ็ดให้กินแต่ก่อนเนาะครับเนาะ อืม ดอก อ่อนๆครับพี่น้อง มีดอกมะอื้อมานำ อืม โอ้ ตาอ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อืม หอมกรุบกรับกรุบกรับ อืม อืม เมนูนี่บ่ได้กินโดนอีหลีพี่น้องเอ้ย เป็นยี่สิบปีได้เนาะครับเนาะสำหรับไอ้ตา บ่ได้มีเวลามาอยู่บ้านเนาะครับ ข้าแต่เวียกแต่งานพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้ก็ยังยากคือเก่า ไอ้ตาขอต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องที่ตอบคอมเมนต์ช้าเนาะครับเนาะ ยังยุ่งอยู่กับเวียกกับงานครับช่วงนี้ก็ได้โอ้ยคักหลาย อืม อืมว่าสิว่าเบิดพี่น้องเอ้ย สุดยอดความแซ่บ นะครับเนาะอืม เบิดคือเก่า มื้อนี้ตาขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจไอ้ตา ตาฝากน้ำเด้อครับพี่น้องเด้ออืมช่องน้อยๆ อ้ายต๊ะ Channel แล้วก็ อยู่ใน YouTube แล้วก็ทั้งทั้งแฟนเพจนะครับเนาะ Facebook แฟนเพจก็ซื้ออ้ายต๊ะ Channel คือกัน อืมพี่น้องสามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางเนาะครับเนาะมื้อนี้อ้ายต๊ะขอขอบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ